อีกปฏิบัติการหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ของกรมสอบสวนคดีพิเศษครับวันนี้ทางอธิบดีกับตัวแทนบริษัทที่ได้รับผลกระทบถูกเอาตราสินค้าไปปลอมแปลงแล้วก็ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นี่แหละครับไปตรวจค้นแหล่งที่มีจุดจำหน่ายแล้วก็ซุกซ่อนสินค้าผิดกฎหมายอยู่
ครับ
ในพื้นที่ของ MBK Center เราก็จะคุ้นชื่อมาบุญครองนี่แหละครับเจอทั้งเสื้อเจอกางเกงปลอมทั้งยี่ห้อที่เรารู้จักกันดี Adidas Armani Abercrombie แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์ทั้งแบรนด์ระดับกลางระดับบนมูลค่าประมาณ 1,300,000 บาทจับมาได้เกือบ 1,500 ตัวแล้วก็จับกลุ่มนายธนกฤษหนูพลับกับนางสาวปุลพรพวงจันทร์เจ้าของร้านมาดำเนินคดีข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นอกจากนี้ก็ไปจับกลุ่มแหล่งผลิตแหล่งเก็บจำหน่ายกางเกงยีนปลอมแถวโบเบ้นะครับเป็นห้างที่ชื่อว่าห้างวันแอดโบเบ้เจอกางเกงยีนปลอมก็เป็นยี่ห้อยอดฮิตทั้ง Levi's Wrangler Max Nudie ได้เกือบ 3,300 ตัวมูลค่าของกลางนี่ก็อีก 1,400,000 บาทก็เลยยึดแล้วก็จับกลุ่มเจ้าของร้านด้วยครับ
ครับจากนั้นก็ไปตรวจต่อนะฮะที่ย่านประตูน้ำแล้วก็เจริญกรุงนะครับนี่คือจุดที่ขายเสื้อผ้าแล้วก็เสื้อยืดรวมไปถึงพวกถุงเท้านะฮะหลายยี่ห้อไปจับพวกของปลอมนะฮะได้ทั้งหมดประมาณ 73,000 ชิ้นมูลค่ารวมแล้ว8 ล้านกว่าบาทครับก็เลยยึด ของกลางทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปจับกุมนางสาวขออภัยนางชาลิสาโชคสุวรรณรักษานะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้านในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยทุกจุดที่ไปเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าใครอยากได้สินค้าก๊อปจะเกรดไหนก็ตามให้ไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะมาบุญครองจะโบ๊เบ๊ประตูน้ำมีครบทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับก็ต้องไปดูว่านี่จะเป็นมาตรการที่ทำกันบ่อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะว่าใน ความรู้สึกของประชาชนทั่วไปก็จะทราบกันดีสำหรับพื้นที่ต่างๆที่จำหน่ายสินค้าลักษณะแบบนี้